สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตต้นกล้าอายุสี่วันนะคะ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะพามาดูรากนะคะ เมื่อคืนนะคะมีฝนตกก็คือตกลงมาหนักมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าดีที่มีสแลนบังนะคะ ต้นกล้าก็เลยไม่หักนะคะ เนื่องจากว่าสแลนมันก็ช่วยชะลอนะคะ ความแรงของน้ำฝนด้วยนะคะสังเกตว่ามีน้ำฝนค้างอยู่บนแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราวางไว้กลางแจ้งเลยต้นกล้าเราน่าจะยังไม่เหลือนะคะ มันน่าจะหักแล้วก็ช้ำไปนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราดูรากงอกหรือยัง อ่า รากยังไม่โผล่นะคะคุณผู้ชม อันนี้โบเอามารวมกันทั้งสอง ให้อยู่ในถาดเดียวแล้วนะคะ ที่หลังจากเมื่อวันก่อนโบได้แยกนะคะ แยกถาด อันนี้กรีนโอ๊กนะคะ งอกออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม จะสังเกตว่ามีจุดดำๆนะคะ ที่ปลายราก นะคะ แล้วก็ดูรากไม่ค่อยที่จะ อ่อนนะคะ จะมีลักษณะเป็น แข็งๆนะคะ เป็นหยิกๆนิดนึง อันนี้โบเรียกว่าลักษณะรากหยิกนะคะคุณผู้ชม เนื่องด้วยว่า <coughs> เนี่ย เราใส่ในถาดตื้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ความร้อนอ่ะ มันมาสะสมอยู่ที่ถาดแล้วก็น้ำนะคะ น้ำมันก็เลยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ น้ำมันก็อุ่น อุ่นขึ้นแล้วทีนี้มันก็ทำให้รากหยิก แล้วก็มีปลายสีดำๆนะคะ ปกติรากของอต้นกล้าผักสลัดมันจะ เรียวอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือ มีลักษณะเป็นแข็งๆนะคะ หรือว่ารากกุดรากหยิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าในกรณีของโบน่ะรากไม่เหลืองนะคะ เนื่องจากว่าน้ำที่โบใช้ที่บ้านก็มีค่า พี เอช นะคะ ที่เหมาะสมแก่การปลูกนะคะ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าในกรณีบางที่อยู่ เจ็ดอยู่ก็จริงนะคะ ไม่เกินเจ็ดอยู่ก็จริง แต่ว่าอาจจะ ปลูกไม่ได้นะคะคุณผู้ชม มันก็จะมีปัญหาเรื่องรากหยิกรากเหลืองนะคะ ก็คือการปลูกผักสลัด ให้ โตสวยได้เต็มที่นะคะ ทุกอย่างมี เป็นองค์ประกอบ นะคะ เป็นมีส่วนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์น้ำ แล้วก็สภาพอากาศต่างๆ แล้วก็กระบวนการในการเพาะของเรานะคะ คุณผู้ชมก็เริ่มจากการเลือกคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าจะซื้อจากที่ไหน จะซื้อจากใครดีถึงจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ก็คือเราซื้อมาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาลองเพาะเนี่ย เมล็ดพันธุ์ที่ดีจะงอกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แต่ถ้า สามสี่ วันค่อยงอกอย่างนี้ก็อัตราการงอกไม่ค่อยดีแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ มันจะทำให้ ต้นกล้าโตช้าด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราสังเกตได้จากการงอกใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้ยังไงดีไม่ดีนะคะคุณผู้ชมก็เลือกกับ ซื้อกับสวนนะคะที่ เขาเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะหรือว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย อัตราการงอกนะคะดีนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ เรื่องน้ำนะคะน้ำส่วนใครที่ไม่มีเครื่องวัดเลยนะคะน้ำเปล่าๆเนี่ย ก็คือ ให้ลองปลูกดูก่อนนะคะคุณผู้ชม ถ้า เนี่ยในช่วงที่เราเพาะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้ามันเกิดรากหยิกรากเหลืองมากจริงๆอาจจะเป็นเพราะน้ำของเรานะคะไม่สะอาดแล้วก็มีค่า พี เอช นะคะ ที่สูงนะคะความเป็นด่างที่สูงใช่ไหมคะอันนี้ถ้าบูพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยก็แล้วกันนะคะมันก็จะทำให้ปลูกตต้นผักสลัดเนี่ยได้ยากนะคะคุณผู้ชม คือคือถ้าเล็กๆเนี่ยอยู่ไม่ได้นะคะโตมาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะอาจจะต้องมีการปรับค่าน้ำนะคะให้มีสภาพที่เหมาะสมนะคะในการเพาะปลูกนะคะส่วนในเรื่องการปรับค่าน้ำเนี่ยโบยังไม่เคยปรับเลยเพราะว่า ตั้งแต่โบปลูกมาโบก็ ไม่เคยปรับเลยนะคะก็คือปลูกมาได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับเนี่ยโบแนะนำให้ไปดูช่องของ อาจารย์นิ้งนะคะในช่องเอกลักษณ์ฟาร์มนะคะอาจารย์เขาจะทำวิดีโอไว้อยู่ว่ามีการปรับค่าน้ำเนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ ปรับยังไงนะคะใช้อะไรยังไงอย่างนี้นะคะเป็นต้นก็ลองไปดูนะคะเพราะว่า โบก็บอกไม่ถูกนะคะเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่เคยปรับค่าน้ำนะคะในการปลูกเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสภาพอากาศนะคะ ด้วยที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่า ไปจำกัดอะไรมันได้มากมายนะคะในเรื่องสภาพอากาศเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม เราก็ทำทำได้แค่ ทำโรงเรือนแค่นั้นแหละนะคะทำโรงเรือนให้เขานะคะมีสแลนนะคะมีพลาสติกมุงนะคะคุณผู้ชมถ้าจะให้เลือกว่าเนี่ยฉันจะใช้ ทั้งสองเลยไหมนะคะอาจจะตังไม่พอหรืออะไรยังไงนะคะหรือว่าแค่อยากจะลองปลูกดูก่อนเนี่ยก็ ถ้าไม่อยากจะทำโรงเรือนจริงๆบัวอยากจะให้เลือกเป็น ใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะใต้ร่มไม้นะคะแต่ว่าถ้าใต้ร่มไม้ในช่วงฤดูฝนในช่วงที่ฝนตกก็คงไม่โอเคนะคะคุณผู้ชมมันจะทำให้น้ำหยดลงมาใส่แล้วก็ยิ่งจะทำให้ต้นกล้าผักสลัดของเรานะคะเสียหายได้นะคะถ้าเป็นช่วงแดดๆนะคะแดดแรงแบบนี้ก็เลือกเป็น ใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะที่มี ได้ มันมันก็จะมีแสงที่ส่องลอดออกมาจากระหว่างใบไม้นะคะ แล้วก็จะมีร่มบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร่มทึบเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นกล้ายืดนะคะคุณผู้ชม ถ้าให้ต้นกล้าเนี่ยได้รับแสงบ้างในบางช่วงนะคะ อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม มันอาจจะมียืดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็โตพอที่จะให้เราเก็บกินได้นะคะ พอที่จะให้เราปลูกได้นะคะ อาจจะไม่ยืดยาวมากๆ ยังจะพอเป็นพุ่มนะคะ <laughs> คุณผู้ชมก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากจะทำโรงเรือนเนี่ย ถ้าในช่วงนี้นะ ถ้าไม่มีฝนเลยเนี่ย ก็เลือกเป็นใช้เป็นสแลนก่อนก็แล้วกันนะคะ ใช้เป็นสแลนก่อนเนาะ เนี่ยเหมือนบทที่โบใช้เนี่ย ใช้เป็นสแลนก่อนนะคะ พอให้พลางแสง ถ้ามัน ถ้า ที่บ้านใครนะคะ หรือว่าภาคไหนที่ เป็น ช่วงฝนนะคะ ก็ให้เลือกเป็น พลาสติกมุงนะคะ ก็ยังไม่ใช้สแลนก็ได้นะคะคุณผู้ชม คุณสมบัติสองตัวนี้ก็คือมันแตกต่างกันนะคะ พลาสติกมุงเนี่ยก็ช่วยกันพวกฝนนะคะ พวกหมอก พวกอะไรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พรางแสง ลงมานิดนึงนะคะ ถ้าเป็นสแลนนะคะ สแลนมันก็จะช่วยพรางแสงนะคะ หลักๆเลยก็คือพรางแสงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยกันน้ำฝนนะคะ ถ้าอยากจะใช้ทั้งสองก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ สแลนที่โบใช้ก็คือขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจะใช้เป็นพลาสติกมันก็ใช้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ไมครอน อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ทั้งแบบขุ่นแบบใสใช้ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบขุ่นเนี่ย มันก็จะช่วยพรางพรางแสงได้มาระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบใสเนี่ย แสง จัด <laughs> นะคะคุณผู้ชม ก็ อาจจะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ย ไม่ไหวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบใสเนี่ย มันก็แสงแดดส่องได้ปกติใช่ไหมคะ คุณผู้ชม มันก็ ชะลอความร้อนได้แค่นิดนึงเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม ส่วนเรื่อง ความสูงของ โรงเรือนเนี่ย เดี๋ยวโบจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าขนาดไหนที่เหมาะสมดีนะคะ หรือว่า อยากจะทำเล็กๆเนี่ย ให้ห่างจาก จากกล่องจนถึงหลังคาเนี่ยเท่าไหร่ดีนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไป เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันว่าเราจะจัดการกับ รากพวกนี้ยังไงนะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ